สวัสดีครับผมยอด MCC นะครับ ก็ไม่ได้พบกันตั้งนานเลยนะครับ ก็วันนี้มาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ MCC มีเรื่องเล่าครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ โทรมาหาผมว่า เวลาเปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ ที่หน้าจอก็แสดงผลนะครับ ก็คือประมาณว่ามีไฟแบบนี้นะครับ ก็บางคนติดวัดโวลต์ก็บอกว่ามีไฟ สิบสองจุดสี่ โวลต์แต่สตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังครับ เบื้องต้นนะครับเรามารู้จักเรื่องแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่นะครับทั่วๆไปเนี่ยที่เราใช้นะครับก็มีแบตเตอรี่น้ำนะครับกับแบตเตอรี่แห้ง ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าแบตเตอรี่ที่เป็นทรงที่แบบแพ็คมาเรียบร้อยแล้วเป็นแบตเตอรี่น้ำครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ดูที่ตัวแบตเตอรี่เองนะครับ ที่เขียนว่า เอ็ม เอฟ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้น้ำกรดนะครับ ที่อยู่ด้านในแล้วนะครับเขาเขาใส่มาแล้วก็แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือแบตเตอรี่ของ บี เอส นะครับเป็นเป็นเทคโนโลยี เอส แอล เอ เนี่ยก็คือเป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับ มันจะเป็นแบบไม่มีส่วนผสมของน้ำกรดเลยข้างในจะเป็นเจลนะครับ ตัวนี้ ทีนี้แบตเตอรี่สองตัวนี้แตกต่างกันยังไงนะครับ จริงๆแล้วใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าแตกต่างกันเรื่องคุณสมบัติเท่านั้นเอง แต่ทีนี้เรื่องสตาร์ทไม่ติดมันเกี่ยวอะไรกันกับ เอ็ม เอฟ กับ เอส แอล เอ หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ อยู่ที่ค่า ซี ซี เอ ครับ ตอนนี้ค่า ซี ซี เอ เนี่ยเราจะรู้ได้ไง ในเมื่อวัดโวลต์ก็โวลต์บอกว่า สิบสองจุดสี่ โวลต์แล้ว แต่รถสตาร์ทไม่ติด คือ Triumph นะครับต้องการค่า ซี ซี เอ อยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสตาร์ทเครื่องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูว่าค่า ซี ซี เอ วัดดูยังไงครับ ผมก็จะใช้เครื่องมือวัด ซี ซี เอ นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัด ซี ซี เอ ให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดค่า ซี ซี เอ ของแบตเตอรี่ลูกเก่าก่อนนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ ผมจะตั้งค่า ซี ซี เอ ไว้ที่ สามร้อย ซี ซี เอ นะครับ เดี๋ยวให้เครื่องมัน test เลยครับ test ออกมาแล้วนะครับ ค่า ซี ซี เอ ได้ สองร้อยสี่สิบสาม นะครับ เห็นไหมครับ โวลต์ที่ผมบอกว่ามี สิบสองจุดสี่ โวลต์ อันนี้ก็ สิบสองจุดสี่ โวลต์เหมือนกันนะครับ แต่ทำไมสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ติดครับ เดี๋ยวมาดูอีกอีกลูกหนึ่งเลยครับว่าค่า ซี ซี เอ เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะวัดลูกใหม่เลยนะครับ ตั้งค่า ซี ซี เอ ไว้ สามร้อย เหมือนกันนะครับ อันนี้จะได้ค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็โวลต์อยู่ที่ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ลูกใหม่ที่เป็นระบบเจลนะครับ แล้วก็ค่า ซี ซี เอ ค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้กระตุ้นตัวเซลล์นะครับ ก็ยังได้ สองร้อยแปดสิบ นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไรนะครับ ครับ ก็จากคำถามที่ว่าเรือนไมล์เนี่ยติดนะครับ แต่สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือโวลต์กับแอมป์นะครับ โวลต์นี่คือ V นะครับ ส่วนแอมป์ก็คือ A นะครับ เป็นกระแสนะครับ ทีนี้เนี่ย หลอด แอล อี ดี นะครับ พวกหน้าปัดเรือนไมล์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่ไม่ว่าอะไร คือพวกอุปกรณ์พวกนั้นต้องการกระแสต่ำนะครับ ฉะนั้นกระแสตัวนี้แบตเตอรี่ลูกเก่าที่ได้ สองร้อยสี่สิบ ซี ซี เอ นะครับ ก็จริงๆก็ใช้กับพวกหลอดไฟในรถหรืออุปกรณ์ต่างๆได้สบายนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า สองร้อยแปดสิบ กระแสต่ำกว่า สองร้อยแปดสิบ มันจะบังคับตัวนี้ไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็คือมอเตอร์สตาร์ทนะครับ มอเตอร์สตาร์ทนะครับ ต้องการกระแส ที่ สองร้อยแปดสิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะหมุนตัวเขาได้นะครับ ที่สตาร์ทแล้วดังแป๊กแป๊กแป๊ก ตัวแป๊กแป๊กนั่นคือตัวรีเลย์สตาร์ทนะครับ คือเวลาสตาร์ทไปแล้วปุ๊บ ไปจ่ายที่กับมอเตอร์แล้วมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ตัวนั้นก็เลยค้างอยู่ก็เลยดังแต๊กแต๊กแต๊กนะครับ อันนี้ค่า ซี ซี เอ เนี่ย เราไม่สามารถที่จะวัดได้ถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษนะครับ แต่เราจะรู้ได้ไงว่ามันเริ่มเสื่อมแล้ว Triumph Bonneville นะครับ ให้สังเกตที่เรือนไมล์หรือว่า โอ ดี โอ นะครับ หรือว่าตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับ ถ้าสังเกตว่าเวลาเราสตาร์ทเครื่อง แล้วโหมดตัวนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนเป็น trip A เปลี่ยนเป็น trip B เปลี่ยนเป็น โอ ดี โอ ทุกครั้งที่สตาร์ทโดยการบิดปิดกุญแจนะครับ จำไว้ได้เลยครับ ตัวนั้นคือค่า ซี ซี เอ ต่ำแล้วครับ ก็ควรที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ โดยทันทีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราไปจอดที่ไหน แอมป์มันจะหมดไปนะครับ ก็ฝากไว้เรื่องนี้นะครับ ก็หลายท่านเจอเรื่องนี้แล้วยกรถมาหลายท่านเลยครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ